โอเค สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะครับ ผม TheDoggyTH เองนะฮะ โดยในวันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่กับเรื่องเล่าของหมาน้อยกันอีกแล้วนะฮะ โดยเรื่องราวของวันนี้เนี่ยก็จะมาต่อกับคลิปที่แล้ว พากย์บรรเลงเสียงการ์ตูนตอนที่สองนะครับผม โดยใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการไปฝึกพากย์มา ไม่ได้ฝึกธรรมดากูลงคอร์สเรียนไป แปดพัน เลยทีเดียวเชียว จริงๆก็ไม่ถึงหรอกจริงๆมัน เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบาทหนึ่งนับไหมล่ะ ซึ่งถ้ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็มุมไอขวาบนได้เลยนะฮะ จะเป็นเรื่องราวของอาทิตย์แรกกับอาทิตย์ที่สอง ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องราวของอาทิตย์ที่สามกับอาทิตย์ที่สี่นะฮะ จริงๆเรียนหกสัปดาห์สามคลิปพอดี โบะเชะโอเคมาเราจะมาเล่าเรื่องราวกันต่อเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าสู่อาทิตย์ที่สามครับผมก็เดินทางมาเรียนปกติ จากอาทิตย์แรกก็จะเป็นการแนะนำตัวไปก่อน แล้วก็มีการฝึกแยกเสียงฉีกเสียงเค้นกันจนลูกกระเดือกมันจะพุ่งออกมา บางคนกดเสียงต่ำแม่งเส้นเลือดปูดหน้าแดงทั้งหน้าเลยก็มี กดเสียงหรือเบ่งขี้ก็ไม่รู้นะบางทีหยอกหยอกหยอกส่วนอาทิตย์ที่สองก็ไปทัวร์สตูดิโอจริงก็ไปรับรู้ว่าเขาทำงานกันยังไง เป็นทัศนศึกษาเล็กๆนะฮะ เข้าสู่อาทิตย์ที่สาม ซึ่งในอาทิตย์ที่สามของคอร์สที่ผมไปเข้าเรียนเนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่ฐานเพื่อเจาะในเรื่องต่างๆพื้นฐานการพากย์ที่ควรจะมี โดยพี่ๆในแต่ละฐานเนี่ยเขาก็จะให้ความรู้ในมุมที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกมุมเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการพากย์เหมือนกัน ซึ่งข้อดีของคอร์สที่ผมได้ไปเข้าเรียนเนี่ยนั่นก็คือนักพากย์ที่เขาประจำฐานนั้นๆ การให้ความรู้ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้จะมาแค่ยืนพูดโชว์หน้าหล่อเท่แล้วก็ยกตัวอย่างเสียงเท่ๆของเขาแล้วก็ให้มึงฟังแล้วก็ออกไปไม่ใช่ เขาจะเปิดโอกาสให้เราได้ทำบททดสอบที่เขาได้เตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับการทดสอบเท่ากัน โดยถ้าใครพลาดตรงไหนยังไม่พร้อมตรงไหนยังต้องไปปรับตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเขาจะจี้มึงเรียงตัวตบหน้าเน็ตหน้าเน็ตเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีส่วนที่ต้องปรับปรุงที่มันแตกต่างกันไป มีข้อผิดพลาดที่มันไม่เหมือนกัน ก็ทำไมรู้ตัวมึงจะปรับยังไงอะถูกไหมมันเลยทำให้คอร์สนี้สำหรับผมเนี่ยคุ้มมากๆนะฮะ โอเคมาเราจะมาเริ่มที่ฐานแรกกันก่อน โดยฐานแรกที่ผมได้ไปเข้าเนี่ยจะเป็นฐานที่สำคัญที่สุดและผมมองว่าสำคัญที่สุดในการพากย์เลยนะฮะ นั่นก็คือฐานเรื่องการอ่านแล้วก็ภาษา ซึ่งถ้าใครที่อยากจะเริ่มพากย์เนี่ยและอยากรู้ว่าตัวเองต้องปรับอะไรยังไงเนี่ยดูเรื่องภาษาตัวเองก่อนเลยอันดับแรกเลยนะ อ่านออกเสียงชัดไหมอ่านคล่องไหมคำควบกล้ำพลาดบ้างไหมรอเรือลอลิงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เวลาพูดสอเสือเราแลบลิ้นออกมาหรือเปล่ามันมีนะคนที่แบบสอเสือมาเงี้ยมี แล้วพอเวลาพากย์จริงแม่งสอเสือมาเงี้ยกัดลิ้นขาดกรีดคาห้องพากย์กลายเป็นการ์ตูนอาชญากรรมทันที โดยฐานแรกพี่เขาก็จะแจกใบมันก็จะมีคำต่างๆ นานามากมายให้เราอ่าน กราบกรานเกรียงไกรกรอบแกบโอเยอะเต็มหน้ากระดาษแต่รู้สึกว่าน่าจะมีประมาณ สามสิบสี่สิบ คำเลยอ่านแม่งไปเถอะแล้วเขาไม่ได้ให้อ่านพร้อมกันนะครับอ่านเรียงตัวไปเลยมึงคนไหนมีปัญหาอ่านรอเรือไม่ได้เขาจี้เลยนี่ไปฝึกอ่านรอเรือนะ ซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้เพราะว่าผมทำงานด้านการอ่านการใช้เสียงเล่นละครวิทยุอยู่แล้ว แต่ว่ามีคนหลาย ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องการอ่านทั้งการผันวรรณยุกต์รอเรือลอลิงอะไรแบบนี้เยอะแยะและบางคนก็ทำหน้าเบื่อไหลแทบจะทิ่มลงไปกับพื้น ซึ่งผมจะบอกคนที่อยากจะเป็นนักพากย์เอาไว้เลยนะครับว่าภาษาสำคัญแทบจะที่สุดแล้ว จากที่ไปเรียนมาแล้วก็ฝึกพากย์เองที่บ้านเนี่ยภาษาสำคัญที่สุดแล้ว ต่อให้มึงจะเนื้อเสียงดีพากย์ปุ๊บหล่อปั๊บเลยมาเป็นโคเรียเลย ได้ยินเสียงปุ๊บสาวกรี๊ดเลยกรี๊ดโอ้ว้ายตายแล้วนี่เสียงผัวฉัน แต่ถ้าพระเอกแม่งเสือกแบบติดอ่างพูดไม่รู้เรื่องขึ้นมาก็ชิบหายตายห่ามเสียงแบบปั้นมาเลย สวัสดีครับ ผมเออผมเออแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่เอกครับ อะไรของมึง character พระเอกกูจะกลายเป็นแบบคนที่หล่อหน้าตาดี จิตใจงดงามคอยช่วยเหลือคนอื่นเสียงก็หล่ออะไรก็ดูดีไปหมดติดอย่างเดียวแม่งพูดไม่รู้เรื่องภาพลักษณ์พระเอกกูพังชิบหายกันพอดี เพราะงั้นถ้าใครอยากเป็นนักพากย์เนี่ยสิ่งแรกที่ควรฝึกเลยคือภาษานะฮะเอาภาษาไทยคล่องเลยแบบคล่องปรื๊ดเพราะว่าเวลาเราพากย์หนังเนี่ยเราสื่อออกไปให้เขาได้ยินเป็นเสียงเขาจะเข้าใจหนังเขาจะรู้ว่าหนังมันเตะต่อยทุบหน้ากระทืบกันเนี่ยก็จากเสียงเราเนี่ยแหละว่าเราไปกระทืบหน้าเขาทำไมสมมุติเรื่องจอห์นวิกจอห์นวิกก็เดินมาเลยแกทำอะไรฉันเหรอแกทำอะไรฉันฮะฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก แล้วก็หยิบปืนไปเพ่งกระบาลเขาโป้งคนดูงงแดกเลยจอห์นวิกจะไปยิงกระบาลเขาทำไมซึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งครับนอกจากการพูดให้รู้เรื่องแล้วเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของรอเรือลอลิงนะครับซึ่งโลกของเราในยุคนี้ครับพัฒนาไปเร็วแบบก้าวกระโดดมากนะครับทั้งเทคโนโลยีการสื่อสารการขนส่งรวมถึงการพูดด้วยมึงจะรีบไปตายที่ไหนมึงคิดว่ามึงแข่ง The Rapper อยู่เหรอจู่ๆแม่งเดินมาหากูเฮ้ยวันกินข้าวยังกินข้าวยังไปกินข้าวมามาม่ามาม่ามาข้าวเนี่ยข้าวหมูร้านเปิดใหม่อร่อยมากเลยอะไรนะข้าวขาหมูไงร้านนี้อร่อยมากเลยไปเปล่าเนี่ยร้านนี้แม่งเจ๋งร้านเจ๊อ้อยคืออยากจะง้างมือตบปากแม่งมากซึ่งเอาจริงๆสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมพูดเร็วมากแล้วนะแต่ว่าไอ้เพื่อนรอบๆตัวกูเนี่ยแม่งเร็วกว่าเยอะ high speed ติดเทอร์โบเลยมึงบางทีแม่งเดินมาฟังไม่รู้เรื่องพูดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเนื่องจากว่าคนยุคใหม่เนี่ยพูดกันเร็วมากๆนะครับ high speed speaking เลยมึงทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีรอเรือลอลิงกันนะครับซึ่งพอนักพากย์เขาเน้นว่าเนี่ยคนนี้ต้องไปเพิ่มรอเรือนะคนนี้ไปเติมรอเรือนะรอเรือให้ชัดนะก็จะกลายเป็นว่าไปโฟกัสรอเรือจนขาดความเป็นธรรมชาตินายมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอคราวนี้เรือมึงมาเป็นขโยงมึงกาให้เต็มอูเรือสัตหีบเลยว่างั้นเถอะรอเรือมึงเยอะมากมึง กูนึกว่าคอมกูค้างไปแล้วตอนแรกซึ่งเอาจริงผมก็มีเทคนิคการฝึกอ่านรอเรือนะฮะให้ชัดก็คือมึงอ่านหนังสือไปเรื่อยๆเพราะในชีวิตจริงที่ผมพูดกับเพื่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้รอเรือเยอะขนาดนั้นมันก็มีลอลิงปะปนมาบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วมันก็ธรรมชาติไงพยายามฝึกอ่านให้การอ่านรอเรือเนี่ยมันกลายเป็นสันดานซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมจริงๆตอนลงงานจริงผู้กำกับด่าจริงๆเลยเพราะว่าพอเรามัวแต่โฟกัสรอเรือเอ้ยตรงนี้มีรอเรือตรงนั้นมีรอเรือบางคำแม่งสะกดรอเรือแต่แม่งไม่ออกรอเรือซะอย่างนั้นเกรงเครียดกลัวพลาดกลัว take กลัวโดนด่าโฟกัสที่รอเรือมากกว่าบทที่เราควรจะเล่นคำว่าโทรโทรศัพท์อย่างเงี้ยกูอ่านเป็นโทรกลายเป็นยักษ์ตาเดียวถือตะบองเลยมึงคราวนี้เพราะงั้นถ้าใครอยากจะฝึกอ่านรอเรือนะครับบอกเลยฮะว่าอ่านหนังสือไปเรื่อยๆหานู่นหานี่เห็นป้ายอ่านออกเสียงแม่งกลางที่สาธารณะไปเลยไม่ต้องอายซึ่งพอเราชินปุ๊บมันจะกลายเป็นสันดานแล้วมันก็จะอ่านติดรอเรือไปโดยอัตโนมัติเองนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นวิธีที่นักพากย์หลายๆคนบอกให้ผมไปลองฝึกแล้วผมก็ไปลองฝึกแล้วกูก็ใช้ได้ผลซะอย่างนั้นทุกวันนี้เวลาเข้าเซเว่นนี่กูไม่ได้เข้าไปเพื่อซื้อของนะกูเข้าไปอ่านโอ้ Slurpee Slurpee โอ้นิตยสารโอ้กองสีฟันคอลเกตอ่านเสร็จวางเดินออกประตูตื้อดืดพนักงานมองตามแล้วก็งงว่ามึงมาทำเหี้ยอะไรในร้านกูเนี่ยซึ่งในฐานแรกที่ฝึกเนี่ยก็จะเป็นฐานพวกการอ่านคำควบกล้ำการอ่านประโยคการอ่านเร็วการอ่านช้าอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการอ่านนั่นแหละโดยในฐานต่อไปครับจะเป็นฐานที่เรียกว่าฐานการเกาะซาวนะฮะโดยการพากย์หนังพากย์การ์ตูนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่แบบว่าเราจะอ่านบทอย่างเดียวแล้วพอจบปุ๊บไม่มีของกูกูก็นั่งเงียบเป็นเป่าสากมันเลยมันก็ไม่ใช่การเกาะซาวเนี่ยคือเราต้องมองหน้าตัวละครมองหน้าหนังพร้อมกับอ่านบทไปด้วยว่าเอ๊ะเนี่ยตัวละครเรามันมี action อะไรหรือเปล่าสมมุติตัวละครวิ่งมาเลยหอบแบบ Sound original แม่งเหนื่อยจะเป็นจะตายแต่เสียงพากย์ไทยแม่งเงียบเป็นเป่าสากเงียบกิ๊บไปเลยตัวละครโดนต่อยเสยคางไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบกิ๊บซึ่งเราที่เป็นคนพากย์จะต้องดูภาพแล้วก็เก็บ sound พวกนี้ไปด้วยนะฮะซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ไปดูบทพากย์ของหนังหลายเรื่องนะครับเขาก็มีฉากเตะต่อยอู้อะอู้อะแต่ในบทมันไม่มีเขียนไว้ไม่งั้นนะเต็มหน้ากระดาษแต่ฉากแอคชั่นทีหนึ่งตัวละครหนึ่งอู้ตัวละครหนึ่งอ้าตัวละครหนึ่งอู้อ้าโอ้ยเอาเฮือกแม่งทั้งแผ่นนะชิบหายซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นักพากย์ต้องไปเก็บเอาเองนะครับถ้าให้สรุปง่ายๆเลยเนี่ยตอนพากย์ให้หูฟัง original และดูว่ามีเสียงอู้อะอะไรแวบๆมาไหมและนักพากย์ต้องเก็บให้หมดเพราะว่าคนเขียนบทถ้าเขียนอู้อะให้มึงทุกคำเนี่ยเขาตายหาพอดีซึ่งในฐานนั้นเองครับก็จะสอนเรื่อง feeling ด้วยนะครับสอนเรื่องจินตนาการให้เรานึกภาพว่าเรากำลังเป็นตัวละครตัวนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าบางสถานการณ์ที่ตัวละครไปเจอเนี่ยบางทีกูก็อาจจะไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ตัวละครอาจจะโดนม้านิลมังกรถีบล่วงหน้าผาไปเงี้ยเอ้ากูไม่เคยโดนม้านิลมังกรถีบลงหน้าผานี่หว่าแล้วกูจะไปหาม้าตัวไหนมาถีบกูล่วงหน้าผาเพื่อที่กูจะเข้าใจความรู้สึกมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมนาทีนั้นซึ่งก็ต้องใช้จินตนาการล้วนๆเลยนะฮะง่ายๆครับมันเป็น feeling เข้าใจไหม feeling ซึ่งทุกคนที่กำลังฝึกพากย์อยู่ก็ลองเอาไปฝึกกันได้เอาไปพัฒนากันดูนะครับเพราะว่าพี่นักพากย์ก็บอกต่อผมมาอีกทีว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการพากย์พยายามเก็บให้หมดนะฮะโดยจบจากฐาน feeling และเก็บ sound ไปเนี่ยก็จะไปสู่ฐานการฉีกเสียงนะครับซึ่งเป็นฐานที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหขิงชาวบ้านหน้าโดนต่อยมากเลยกูเนี่ยโดยพี่นักพากย์ที่สอนในฐานนี้เป็นผู้หญิงนะครับโดยเขาจะสอนการฉีกเสียงในช่วงอายุโดยการตั้งเสียงของอายุตัวเองเป็นหลักก่อนแล้วก็จะสูงจะแหลมจะต่ำจะกดจะแก่จะอะไรก็ค่อยๆฉีกไปโดยเขาจะไล่เรียงตัวเหมือนเดิมซึ่งเขาจะมีประโยคพื้นฐานมาให้นะครับโดยเขาจะให้พูดว่าไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอกันที่นี่ซึ่งเขาจะทดสอบเราด้วยการให้เราพูดในโทนเสียงที่เนื้อเสียงของเราไม่ได้เป็นยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นคนเสียงโทนต่ำแหบเผื่อใครไม่ได้สังเกตเสียงโทนกูเนี่ยต่ำแหบนะเสียงกูเนี่ยพอเขาฟังเสียงผมเขาก็บอกว่าอืมเสียงเรานี่ต่ำแหบนะอ่ะไหนทำเสียงแหลมสิกูก็มาเลย
ไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอกันที่นี่
ใส่อารมณ์โกรธเข้าไปอีก
ไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอกันที่นี่
แม่งมองกูทั้งห้องเลยกูยังมองตัวเองเลยเอาจริงๆกูทำเชี่ยอะไรลงไปวะนะทุกคนนึกสภาพไว้ผมไปในกลุ่มเนี่ยผมจะเป็นคนที่เงียบมากเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวเวลาใครเข้ามาทักผมก็จะมารยาทต่อไปอ๋อครับผมครับเป็นอย่างนี้เสียงอย่างนี้
อย่างนี้เลย
เสียงกูเรียบร้อยมากแบบว่าอ๋อครับผมอ๋อได้ครับได้ครับเสียงเรียบร้อยเรียบร้อยหน้าตาเข้มเข้มดุดุตัวใหญ่ๆแล้วมาทำเสียงแบบ
ไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอกันที่นี่
พอนึกย้อนไปแล้วแบบโอ้พระเจ้าช่วยคือการที่พี่เขาให้แหลมเนี่ยกูก็มาคิดว่ากูไม่เห็นจำเป็นต้องแหลมขนาดนั้นเขาอาจจะแบบว่าต้องการเสียงหนุ่มๆเด็กๆแบบว่าไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอกันที่นี่แต่กูมาเป็นชิปมังกระรอกบินมาเลยนะกูแทบจะเอาหัวมุดโต๊ะหนีนึกออกไหมซึ่งคนที่ทำแหลมแบบผมเนี่ยก็มีแบบว่าเสียงมาแหลมเฟี้ยวอย่างกับชิปมังคู่กูเลยนั่งคู่กูเลยเป็นชิปมังสองตัวเขาก็ชมว่าเออแยกเสียงขาดดีใช้ได้ใช้ได้อะไรแบบนี้เออก็ภูมิใจภูมิใจเก็บยังฝังจำมาถึงทุกวันนี้ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ฐานนี้สอนครับนั่นก็คือ เวลาเราพากย์ตัวละครเนี่ยเวลาเขาคัดเลือกนักพากย์เนี่ยเขาจะเลือกจากอายุที่ใกล้เคียงกับตัวละคร อย่างเช่นตัวละครเนี่ยอายุ ยี่สิบ เขาก็จะเลือกนักพากย์ที่อายุ ยี่สิบ หรือใกล้เคียง จะมีน้อยครั้งมากที่เขาจะเลือกนักพากย์แบบ หกสิบ แล้วมาพากย์ยี่สิบงี้ลูกกระเดือกกระเด็นออกมาพอดีนักพากย์กู ซึ่งผมเนี่ยก็ลองจับสังเกตอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับว่าแบบว่าเวลาเราพากย์เนี่ยขอแค่ feeling มันถึงแล้วอายุเราใกล้อ่ะจริง ๆ แม่งเข้าหมดนะ ถ้าตัวละครมันไม่ได้มีอะไรพิเศษแบบว่าเสือกทะเลอร์ทะล่ามีกล่องเสียงเป็นผู้หญิงแบบกระแดกกระแหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกเรื่อง แต่ส่วนมากเท่าที่ผมลองเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าทุกตัวละครเลยนะฮะขอแค่อายุแม่งใกล้กูแล้วกูดึง feeling จนถึงมันเข้าหมด ยกเว้นไอ้โจทาโร่นะไอ้ห่านั่นอายุ สิบหก เสียงแม่งแก่กว่ากูอีก เพราะงั้นถ้าใครยังกังวลใจเรื่องที่ว่าเอ้ยกูพากย์ตัวนี้กูอยากให้เสียงมันเป็นแบบนั้นกูอยากให้เสียงเหมือนคนนี้อยากให้เสียงเหมือนคนนั้นพอเข้าไปอยู่ในงานจริงเนี่ยนั่นไม่ใช่หน้าที่มึงเลย เพราะในงานจริงเนี่ยคนที่จะเลือกเสียงนั่นก็คือ director หรือผู้กำกับเสียงพากย์เว้ยซึ่ง director เนี่ยเขาก็จะเลือกเสียงที่รู้สึกว่าลงกับตัวละครที่สุดเพราะงั้นตัวละครที่เขาให้บทเรามามันจะเป็นบทที่ลงกับตัวของเราอยู่แล้วเพราะงั้นไม่ต้องไปคิดมากเรื่องแบบว่าโอ้ยฉันอยากได้เสียงนั้นอยากได้เสียงนี้เพราะเสียงของเราไม่สามารถแปลงเป็นเสียงใครได้เสียงมึงคือเสียงมึงอยู่วันยันค่ำทั้งชีวิตเคยเห็นคนที่สามารถเลียนเสียงเป็นเสียงคนอื่นได้ก็มีแค่โคนันกับจอมโจรคิดเท่านั้นแหละโดยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นฐานสุดท้ายนะครับเป็นฐานเกี่ยวกับการวัดระยะเสียง ซึ่งแน่นอนครับว่าความดังเบาของเสียงในหน้าหนังเนี่ยก็สำคัญนะฮะอย่างเช่นตัวละครมึงยืนแบบใกล้กันมากเลยโอ้ยืนกันห่างแค่เพื่อนยืนคุยกันอะมึงตะโกนแบบอ้าวเป็นไงบ้างวันนี้เหมือนมันตะโกนเผื่อป้ามันด้วย อาจจะมีบางจังหวะที่พระเอกนางเอกอาจจะเข้าไปแอบในล็อกเกอร์เดียวกันอ่ะออกไปไม่ได้เดี๋ยวโป๊ะแตกอะไรอย่างนี้แอบในล็อกเกอร์เดียวกันหน้าก็ต้องชิดกันตัวก็ต้องติดกันคุยมันก็ต้องกระซิบกระซาบกันถ้ามึงมาแบบไม่ได้นะห้ามทำแบบนี้ในล็อกเกอร์ข้างนอกแม่งได้ยินกันหมดฐานนี้เขาก็เลยจะฝึกการกระซิบการพูดข้ามประตูการพูดต่อหน้าการตะโกนระยะไกลอะไรแบบนี้นะครับบอกเลยครับว่าสุดลำคอจริงๆตะโกนคอแทบแหกซึ่งมันก็เป็นการปลดล็อกการตะโกน shouting ของผมมากๆเลยนะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยตะโกนได้สุดขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะตัวอย่างมา
อะไรเนี่ยทำอะไรของแก หลบไปซะ
มันตัวถ่วงมีแค่นายที่เจ๋งใช่ไหมแล้วมันอะไรเล่า
ไม่ใช่อย่างที่นายคิดเขาเป็นพ่อนาย
การไม่ยอมแพ้นี่แหละคือเวทมนต์ ของฉัน คอแตกหมดแล้วกูแต่พอผมไปเข้าคอร์สนี้เขาก็ฝึกให้ผมตะโกนแล้วผมก็สามารถตะโกนได้เฉยเลยแบบเฉยๆซะอย่างนั้นแล้วก็รวมตัวนัดแนะของสัปดาห์หน้าแล้วก็กลับบ้านกันไปในอาทิตย์ที่สามนะครับซึ่งเอาจริงๆผมกะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมปิดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวยาวไปแล้วมันเบื่อเนอะเอาเป็นว่าอาทิตย์ที่สี่กับห้าเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังพรวดเดียวไปเลยแล้วกันนะฮะคลิปหน้าหวังว่านะจะไม่เลยเวลาโอเคซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งการพากย์แบบว่าโอ้โหมึงมาเนี่ยมึงสอนเนี่ยมึงเก่งนักหรือไงให้เปรตแค่เป็นการนำความรู้ที่นักพากย์สอนมามาบอกทุกคนอีกทีมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะเพราะกูเองเนี่ยยังฝึกพากย์อยู่เลยก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ติ๊กกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้เข้ามาแย่งเมนแรกกันนะฮะโอเคครับผมก็เอาไว้เจอกันในวิดีโอตัวหน้าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอชมกันได้นะครับบ๊ายบาย ชิบกิติบซ้ำนะครับ
จะปักกี่ครั้งก็ยังไม่เคยสบา ละเลงนิ้วไปเท่าไรก็ยังไม่โดนสักที ภาพเธอลอยมาตอกย้ำให้จดจำว่าเธอนั้นดีเท่าไร จะไป Tinder ให้ตายสุดท้ายก็แทนที่เขาไม่ได้อยู่ดี